เชฟกิ๊กเนี่ยเป็นเจ้าของร้านข้าวต้มร้านเดียวในโลกที่ติดอันดับ 50 Best ของเอเชีย คือตอนนี้มันมีประเด็นเรื่องหนัง Hunger เนี่ย
อ่า
มันเป็นกระแสมาก แล้วคนนี้ในหนังมันมีเมนูอยู่เมนูหนึ่งชื่อผัดงอแง คนก็เลยแบบไอ้มันคืออะไรยังไง
อ่า
นี่เขาขิงเลย เดี๋ยวผัดให้ดูเลย
ผัดงอแงจริงๆแล้วมันเป็นเมนูในเรื่องเนาะรสชาติต้องบอกเลยว่าไม่เคยกินไม่เคยกิน
แทน EP นี้เรามาอยู่กันที่เลิศทิพย์วังหิน แล้วก็เป็นไปตามคาดเรานัดเชฟกิ๊กไว้4โมงเย็นตอนนี้เกือบ5โมงแล้วเชฟกิ๊กยังไม่มาอ้าวกูพูดความจริงนี่ไงเฮ้ยหันไปมึงเพิ่งมาไงมึงเพิ่งมา
5 โมงไง4:20
นัด4โมงเย็นซึ่งอันเนี้ยก็เป็นไปตามคาดไม่ได้ผิดคาดแม้แต่น้อยตอนแรกเรากะว่าจะคุยกับไอ้เนี่ยแซนดี้แล้ว
Hello, motherfucker.
เพราะเชฟกิ๊กเนี่ยเขามีชื่อเรื่องนี้มาก <laughs> อ่ะซึ่ง EP นี้เรามากันที่เลิศทิพย์วังหิน เพราะว่ามันมีหลายเรื่อง เรื่องแรกคือเราจะมาคุยกับเชฟกิ๊กว่าไปเมลเบิร์นมาเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเพจมาร์คได้ไปงาน Bangkok Street Food Festival ที่เมลเบิร์นและเป็นร้านจากประเทศไทยร้านเดียวที่ได้ไปโชว์ผัดกะเพราที่นั่น ซึ่งเชฟกิ๊กไปผัดเองกับมือตัวแทนของเพจมาร์คแล้วอย่างที่สองคือวันนี้เห็นบอกจะมีเมนูพิเศษ เมนูพิเศษจะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกับเขาให้เขาเตรียมตัวก่อนมาสาย แล้วนี่เราก็อยู่ในครัวที่คุ้นเคยเป็นอย่างดีเลิศทิพย์วังหินวันนี้จะมาคุยกับเชฟกิ๊กพี่เทพมาด้วยนี่เฮ้ยไอ้มานี่ก่อนมานี่ก่อน
อะไร
พี่เอ๊ไหนนะ4 โมงนะ
มึงอะบอกมา
เดี๋ยว กูนัดมัน4 โมง
ไม่
เออ
เขาเป็นแขกรับเชิญกูไม่นัดเขา
เออ
ใช่
4โมงนัดมึงอ่ะ4โมง
เออ
แล้วเราถึงร้านแต่3:30เลยครับ
แล้วมึงไปไหนมาไปนอน
ไม่ไปนอนเราเดินไปแบบว่านู่นนี่อะไร
เราตอบไม่ถูกเลยตอบไม่ถูกเลย
ไปซื้อเป็ดตรงมา
ตอบ ไม่มีป๋าเราบอกวันนี้ที่เรามาเลิศทิพย์เนี่ย
ครับ
เพราะมันมีประเด็นก็คือจะมาเล่าว่าไปเมลเบิร์นมาเป็นยังไงเพราะว่าพี่เทพกับเชฟกิ๊ก
ครับ
เป็นผู้ที่ได้ออกไปเมลเบิร์นเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันตอนกินแต่ก่อนอื่นตรงนี้คือครัวของเลิศทิพย์วังหินนะถ้าใครไม่เคยดูเชฟกิ๊กเนี่ยเป็นเจ้าของร้านข้าวต้มที่เรียกได้ว่าเป็นร้านข้าวต้มร้านเดียวในโลกที่ติดอันดับ
อ่า
50 Best ของเอเชียอันดับเท่าไหร่นะ
73
งานชื่อ
Asia 50 Best
50 แปลว่า
50
แล้วอันดับที่
73
อะไรวะ
แถมให้ไงแถมให้มาถึง100ไง
นี่คือร้านข้าวต้มนะร้านเดียวในโลกแล้วถ้าดูอันดับทั้งหมด100อันดับใน ranking เนี่ยมีร้านข้าวต้มร้านเดียวเพราะนั้นเชฟกิ๊กถือเป็นเจ้าของร้านข้าวต้มที่อันดับดีที่สุดในโลกณปัจจุบันนี้แล้วเชฟกิ๊กบอกวันนี้เดี๋ยวจะมาโชว์เมนูพิเศษเมนูอะไรเมนูอะไรอ้าวกล้องเข้าไปเชฟกิ๊กเลย
ไม่ต้องบอกว่าเมนูนี้มันเป็นกระแสอยู่เพราะว่าตอนนี้มัน หนังจาก Netflix เนาะตอนนี้เกี่ยวกับครัวเกี่ยวกับอาหารนะตอนนี้ดังที่สุดคือหนังเรื่อง
Hunger
ฝีมือขนาดเนี้ย น่าจะอยู่ในที่ที่เหมาะกว่านี้นะ
หาไป อย่าเลื่อย
กูบอกว่าอย่าเลื่อย
คือตอนนี้มันมีประเด็นเรื่องหนัง Hunger เนี่ยมันเป็นกระแสมากแล้วคนนี้ในหนังมันมีเมนูอยู่เมนูหนึ่งชื่อผัดงอแงคนก็เลยแบบไอ้มันคืออะไรยังไง
อ่า
นี่เขาขิงเลยบอกเอ้ยเดี๋ยวผัดให้ดูเลยเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่เข้าไปสอนนักแสดงในการทำกับข้าวใช้กระทะใช้มีด
ก็คือในเรื่องของนางเอกก็ตัวเด่นเนาะเขาจะมี ร้านอาหารที่เป็นอาหาร street food เขาจะใช้ wok เนาะแล้วก็ใช้มีดทำอาหารคือเหมือนร้านอาหารไทยจีนสมัยก่อนโบราณเนาะ
ร้านผัดซีอิ๊วมึงก็บอกไปร้านผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊วง่ายๆแล้วผัดซีอิ๊วร้านพัฒนาคือเราต้องสอนเขาผัดซีอิ๊วเขาผัดแล้วก็สอนการใช้มีดใช้ไฟต่างๆ
เขาก็เลยทำมีดบาดมือในหนัง
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นเขาโดนหรอว่าหรือซอย
เร็วขึ้นอีก เร็วอีก
ในซอยฮะ
ไปเร็วๆไปเร็วๆ
ซอย
เร็วมานี่ เร็วนี่ คนละซอย อ้าวแล้วไอ้ที่ว่าจะทำให้กินผัดงอแงเป็นยังไงมันคืออะไรทำไมถึงเรียกผัดงอแง
ผัดงอแงจริงๆแล้วมันเป็นเมนูในเรื่องเนาะรสชาติต้องบอกเลยว่าไม่เคยกินไม่เคยกิน
ไอ้วันนี้คือดูหนังมา
ดูหลังมา
ระหว่างทางคุยกับมันเฮ้ยงอแงคือไงวะอ๋อแล้วแต่กู
ผมก็ไม่รู้แบบว่ารสชาติเป็นยังไงแต่ว่าเราจับใจความได้ว่าจากที่เขาได้
เดี๋ยวมึงเอากองมา5ชีวิตโดยที่มึงบอกมึงจะผัดงอแงแต่มึงไม่รู้เขาใส่อะไร
ไม่รู้จะใส่อะไรแต่ว่าเราเห็นจากสีจากรูปแล้วก็เห็นจากตัวเด่นของนักแสดงก็คือเชฟพอลเขาบอกว่ามีรสชาติของเต้าเจี้ยวมีรสชาติของ XO sauce เดี๋ยวเราจะตีโจทย์จากคำพูดและตีโจทย์สี
ไม่ตั้งใจดูเขาถ่าย ingredient ให้หมดเลยว่าใส่อะไรบ้าง
เราเห็นแล้ว
มึงไม่ตั้งใจดู
ไม่ นี่ดูแค่ครึ่งทางเพราะยังดูไม่จบ
ทำไมไม่สนุกเหรอ
สนุก สนุก เราจะดูว่าหลังตี 2ครับ
เอา
พอดูได้แป๊บนึงเดี๋ยวดูต่อพรุ่งนี้ใหม่
เอา
ระหว่างจะทำผัดงอแงเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวให้ขายของด้วยเลิศทิพย์เนี่ยอันดับ73ของโลกเนี่ย
อ่า
มีเมนูอะไรขายบ้างเดี๋ยวให้ทำมาให้นั่งกินไปคุยไปกัน
อ่าอ่า
แต่ตอนนี้เราปล่อยในครัวเป็นหน้าที่ของเชฟกิ๊กเชฟกิ๊กจะทำผัดงอแงขอเชิญพบกับผัดงอแงโดยเชฟงี่เง่า
ไม่เชฟ happy
เต็มงอกแงก
เชฟ happy เชฟ happy
อ้าวแล้วตอนนี้โอ้นี่คือผัดงอแง
อ่า
โอ้
สวยกว่าในทีวีนะน้องออกแบบ
เอาละฮะ
โอ้โห
หน้าเต่งหน้าเต่ง
โอ้โห อะไรใส่อะไรบ้างแล้วคนดูฟังใส่อะไรบ้าง
ก็จริงพื้นฐานก็ตามหนังเลยก็มี จริงๆเราอยากให้กินคู่กับตัวกุนเชียงด้วยเนาะมันมีความหวานความเค็มของเส้นความหอม
นี่หนังเขาใส่กุนเชียงด้วยอ่ะสุดยอดมาก
smoke แล้วก็มีเต้าหู้ในหนังเขาจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆเนาะผมว่ามันเหนียวไปผมเลยเอามาสับ
อืม
ขิงหนังก็อีก
อ่า เราสับให้มันเล็กลงนะครับแล้วมันจะได้กลมกลืนไปกับตัวเส้นตัวไข่เขาบอกมีไอโอซอยซอยมันเป็น dry seafood นะครับเป็นแบบปลาหมึกมีกุ้งแห้ง แล้วก็ผสมกับไข่แล้วก็กุนเชียงผสมผสานกันแล้วสิ่งที่สำคัญคือกลิ่นของ smoke กระทะนั่นเองที่จะใส่เข้าไปครับผม
อร่อยอร่อย
แล้วเหรอ
อร่อยครับ ไม่ต้องปรุง
แล้วเกี๊ยวกุนเชียงนึงมันจะตัดแบบไม่ใช่เค็มหวานอะไรอย่างเงี้ยเอาช้อนดีกว่าช้อนแบบคำนึงอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบครบทุกอย่างในนั้น
แต่ที่เรามาเราไม่ได้จะมาคุยเรื่องงองแงเกริ่นกันว่าฝันของเราเป็นจริงแล้วพี่เทพ 2019 นะเราคุยกันว่าเราฝันอยากให้โลกรู้ว่าเมืองไทยไม่ได้มีแค่ไทยกับต้มยำกุ้ง สัปดาห์ที่ผ่านมาเชฟกิ๊กและพี่เทพเนี่ยรวมถึงมาร์ควีนพี่หญิงพี่พิมพ์ก็เป็นตัวแทนของเพจมาร์คไปเมลเบิร์น อันเนี้ยวันนี้เราจะให้สองคนนี้ได้ฟังมันคืองานอะไรมันยังไงเอาใครเล่าเลยเล่า
จริงๆงานหลักก็คือมันชื่อว่าเมลเบิร์น
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยไปงานเดียวกันปะเนี่ย
เมลเบิร์น
Melbourne Food Wine 2023 คืองานใหญ่ของประเทศเป็นงานใหญ่ของเขาของเมืองเขาของเมือง
อ่าฮะเป็นประเทศเขาของเมือง เขาเป็นงาน ซอยย่อยออกมาก็คือเป็น Bangkok Street Food นะครับซึ่งอยู่ในงานนั้นแล้วเราก็เป็นร้านไทยร้านเดียวที่ไปจอยกับเครือร้านอาหารของเมลเบิร์นก็สนุกสนานครับเขาเหมือนเขาปิดซอยเนาะแล้วก็
ใช่ใช่ ที่ไปจากเมืองไทย ปิดซอย
ใช่แล้วก็โปรโมทอาหารไทยอะไรเงี้ยต่างชาติก็มากินกัน
สร้างสตรีทฟู้ดขึ้นมา
ขายดีไหมขายดีไหม
เขาเรียกว่าผัดไม่หยุดดีกว่าจานตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง3ทุ่มผัดไม่หยุดเลย
ผัดไปเรื่อยๆประมาณ
ขายกี่บาท
ถ้าตีเป็นเงินไทยก็เกือบ700
เกือบ 700 9 เหรียญครับ
เกือบ 700
29.5 เหรียญ
19
เราอะอยากจะมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือแสดงความยินดี นอกจากที่เพจมาร์กได้ไปเมลเบิร์นแล้ว อยากยินดีเชฟกิ๊ก Asia 50 Best นี่อันดับ
ต้องขอบคุณพี่แทนที่สนับสนุนมาตลอดพี่เทพด้วย
นี่ มึงดูเมนูนี้ มึงดูเมนู
อืม
นี่คือเมนูที่ทำให้ได้อันดับ 73 จากร้านอาหารเป็นแสนๆร้านนะในเอเชียเนี่ย
อ่าฮะ
นี่อันดับ 73 เป็นร้านข้าวต้มร้านเดียวในโลกนะที่ติดอันดับ ต้องมาแสดงความยินดีด้วย จริงๆเราจะไปถ่ายเลิศทิพย์นนทบุรีเฮียไก่ มันก็บอกว่ามาเดี๋ยวกูผัดงอแงให้กิน
เออโดนดึงตัว
ดึงเลยน่าเลยอยากจะพาไปดูแหละว่าเลิศทิพย์อ่ะเพราะคนอยากได้ร้านแบบบ้านๆไงไปพาไปร้านบ้านๆบ้างแบบข้างทางบ้างอะไรบ้าง
อืม เออเออ
เราก็อยากจะว่าเฮ้ยมาถ่ายร้านข้าวต้มบ้าง
อืม
คนดูจะได้ตามมากินได้แบบสบายๆแบบ
สบายกระเป๋า
ไม่สบาย
ไม่ไส้เป็ดที่นี่อร่อย
สบายกระเป๋า
เอาอะไรอร่อยเอามาให้ตั้งให้หมดเลยอะไรอร่อยมาตั้งให้หมดเลย
เป็ดกับไส้รวมกันมาก็ได้จานหนึ่ง
เป็นไส้ที่หนึ่งเป็นไส้ที่หนึ่ง
แล้วอะไรอีกอะไรอร่อยอีก ที่ให้กิ๊กทำอันเนี้ยเพราะว่าที่เนี่ยคนไม่กินผักยังว่าอร่อยเลย
แล้วคนที่กินผักบอกว่าอร่อยมากครับ
เพิ่งมีคนดูแม่งมาคอมเมนต์ทำรายการอาหารได้ไงนู่นก็ไม่กินนี่ก็ไม่กิน
แล้ว
เลยบอกแม่งมีช่องที่กินได้ทุกอย่างเยอะแยะไปดูเลยกูกินได้แค่นี้
ออกกล้องด้วย
ออกกล้องเลยก็เล่าให้เขาฟังเนี่ย อันนี้อร่อยนะ
ผัดงอแงอร่อยนะ
งอแง
จานเท่าไหร่จานเท่าไหร่
ยังไม่มีในเมนูเลยอะแต่ถ้ามีเดี๋ยวจะบอก
ไหนมีเลยมีได้เลยสอนเด็กเลย
เอาเหรอ
รายการคนดูเยอะนะ
เออ
อ่ะพี่คิดว่าจานนี้เท่าไหร่กี่บาทดี
ฝีมือเชฟกิ๊กเหรอ
เออ อ๋อ
อ๋อเฮ้ยมันจะกิ๊กตัวค่าตัวไม่
240
5,000จะอยู่ก็อาจารย์เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้140
แพงกว่านั้นได้แพงกว่านั้นได้
เฮ้ยอันนี้เด็ด
บอกเลยว่านี่คือไฮไลท์ของวังหินใครมาวังหินนะจะต้องรู้ว่าเป็ดพะโล้วังหินดังมาก
ร้านอะไร
สง
นั่งเดินไปซื้อเป็ดมาตอนหัวครับ
แต่จะบอกว่า อันเนี้ยอาจจะไม่ดังเท่าเขาแต่ส่วนตัวคิดว่าอร่อยที่สุด
แต่อร่อย แน่นอน อร่อยแน่นอน
เอาอะไรไส้อ่ะ
confirm
นี่ดู
โอ้ยขอบคุณครับ
ไส้
อืม
ส่วนตัวชอบเป็ดพะโล้วังหินร้านไหน
อ่าฮะเอาก็ร้านตัวเองสิ
เชฟรับจากไหนมา
นี่
อืม
โอ้โห อร่อยสุดแล้วเป็ดพะโล้ร้านเนี้ย
ร้านอะไรนะร้านอะไรนะ
เลิศทิพย์
โอเคโอเค
เฮ้ย
มันจริงๆ EP นี้ไม่มีอะไรหลักๆก็คือจะมาแสดงความยินดีแหละเรื่อง Asia 50 Best เพราะว่าเป็นร้านข้าวต้มร้านเดียวในโลกที่ขึ้นไปถึงอันดับนี้ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนจะมาอวดแหละว่าเพจมาร์คไป
อืม
เมลเบิร์น
เมลเบิร์น มันก็ว่าอ่ะจะผัดงอแงให้กินอีกอ่ะจังหวะเดียวกันมาพอดีแล้วก็เอาพี่เทพเชฟกิ๊กมาเปิดตัวด้วยว่า
ตัวอะไรครับ
เดี๋ยวจะมีกิจการใหม่ซึ่งยังไม่เคยบอกในรายการว่าเดี๋ยวเรา3คนก็จะมีโปรเจกต์ร้านอาหารใหม่ซึ่งเรา3คนตรงนี้ก็คือเหมือนเดิมเหมือนเพจมาร์คมีมาร์ควีนมีเทพแทนแล้วมีเชฟกิ๊กแล้วก็มี
อืม
partner ใหม่อีกร้านแฮมเบอร์เกอร์ชื่อดังร้านหนึ่งบอกเดี๋ยวไม่ตื่นเต้นรอร้านเปิดก่อน
อืม เออรอรอรอ
ก็คือเนี่ย
เขารู้หมดแล้วมั้ง
เราจะเอาเชฟกิ๊กให้มาทำเมนูบ้านเกิดเพื่อออกสู่
เฮ้ยตัวเถา
ว่าเกิน
เฮ้ยเมนู
เออ
นั่นมันมันโถ
ไม่ใช่เบอร์เกอร์ละ
นั่นมันซาลาเปาไอ้เหี้ยไม่ใช่เบอร์เกอร์ละมั้ง
เราจะมีร้านเบอร์เกอร์บอกเลยเนี่ยเชฟกิ๊กเนี่ยก็มีอร่อยมาร์คมีเชฟกิ๊กมีบันมีดแอนด์ชีสเปิดร้านที่ชื่อว่า
เออ อ่า อ่า
บิ๊กมาร์
บิ๊กมาร์ค โอ้ EP นี้เหมือนสปอนเซอร์เข้า
แล้ว
โฆษณาร้านเลิศทิพย์ของเพื่อน
โฆษณากันเอง
ทุกร้านเลยทุ
อ่า
ร้านตัวเองโดยเอาผัดงอแงมาบังหน้า
กร้าน
จริงเอากระแส
เอากระแส มาบังหน้าเดี๋ยวขึ้นหัวเลยเปิดปกเลยแจกสูตรผัดงอแง
เออ
เออ
โดยเชฟกิ๊ก
อืม
ผู้ชนะเชฟกระทะเหล็กแห่งประเทศไทย
โอ
เออ้
และเจ้าของร้านข้าวต้มที่ระดับสูงที่สุดในโลกบอกให้ปุ๊บอ่ะเพจมาขายของบิ๊กมาขายของ
ไม่มีอะไรเลย เออ
มึงรอรับคอมเมนต์ได้เลย
อ้าวพี่เทพมีผลงานอะไรบ้างฝากผลงานหน่อยเหมือนดาราเหมือนดารา
ตอนนี้ครับลันลัสสตูดิโอแบงคอกครับเร็วๆนี้ครับทำงาน art ขายแล้วครับ
หลานลาสตูดิโออยู่ที่ไหนที่ไหน
อยู่ที่สุขุมวิท28ครับข้างบนบิ๊กมาร์คครับ แวะมาได้
ต้องไปร้านเบอร์เกอร์ก่อน
มา
อ่ะกิ๊กมีผลงานอะไรบ้าง
ก็ฝากร้านเหมือนเดิมนะครับเลิศทิพย์วังหินแล้วก็มีเพจมาร์คแล้วก็มีโปรเจกต์ใหม่ที่ทำร่วมกันนะครับก็ทีมเพจมาร์คเหมือนเดิมนะครับก็บิ๊กมาร์คจะเป็นเบอร์เกอร์แนวไหนจะเป็นเบอร์เกอร์รสชาติแบบที่คุ้นเคยเนาะเราไม่ใช่เบอร์เกอร์แบบตามแนวฝรั่งเป็นเบอร์เกอร์ฝรั่งที่รสชาติคนไทยคุ้นเคย
เออ อืม
ปีนี้จะเห็นร้านเชฟกี่ร้าน
ก็จริงๆอาจจะมีร้านใหม่อีกประมาณสัก2ร้านครับอันนี้อุบไว้ก่อนแล้วก็มี chef table ฮองเฮาซึ่งไม่ค่อยได้เปิดเพราะว่าไม่อยู่
เออ
คนดูใน iTAN TV อ่ะเขาเป็นร้านแรกที่ไปถ่ายเลยแล้วคนดูสงสัยไปยังไงไม่เห็นเปิด
โทรมา เพราะว่าไม่จริงๆฮองเฮาส์เนี่ยเป็น
อธิบาย ดิ
chef table อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ EP แรกแล้วเราอยากจะทำเองทุกอย่างอะไรเงี้ยดังนั้นถ้าเราอยู่เมืองไทยเราว่างเราถึงจะเปิดรอบให้อันนี้ซึ่ง
อืม ไม่อยู่
เป็นไงฮะไม่อยู่
ไม่อยู่
ไม่อยู่ ไม่อยู่ค่ะไม่ได้กินค่ะ
ดังนั้นก็ เราจองมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าจริงๆอย่างเมื่อวานก็ทำมาวันก่อนก็ทำมาแต่ว่า
ไอคนเมื่อวานที่ทำมาเนี่ยเขาจองตั้งแต่เมื่อไหร่
เขาจองประมาณ2 เดือนที่แล้ว
2 เดือนที่แล้วยัง
ครับผมยังได้
ได้ ไม่โหดมาก
ไม่โหดมากไม่โหดจริงจองมาได้ครับก็คือเดี๋ยว match คิวได้แล้วก็ไปทำให้ครับผมซึ่งตอนนี้เราก็มีที่ที่ใกล้คุณก็คือไปทำที่สุขุมวิท24ละใกล้ๆนะครับใช่ใช่ใช่ก็ลองติดตามแล้วก็จองมาทานดูนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
โอเชเนีย ใน EP นี้ขายของแล้วกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ iTAN TV ด้วยสำหรับวันนี้ลาก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สนใจโฆษณาติดต่อ 089 565 4242